อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้ทิ้งไม่ได้นะ ถ้าว่าพระอรหันต์เองก็ยังต้องใช้เป็นปกติพระพุทธเจ้าท่านก็ใช้ปกติ พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ตถาคตเองก็เป็นผู้มากในพุทธในอานาปานุสติกรรมฐาน หมายความว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่มีความสำคัญมากเป็นกรรมฐานใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีทุกขเวทนา ถ้าเวลานั้นพอกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกพอมีจิตก็เริ่มเข้าเป็นสมาธิเล็กน้อย ทุกขเวทนาจะเบามาก ถ้าขณะใดถ้าจิตถึงฌานจะไม่รู้สึกในทุกขเวทนา นี่อันนี้พุทธนี่อานาปานุสตินะ ถ้าเป็นการที่สองคนที่ชำนาญในอานาปานุสติกรรมฐาน สามารถจะรู้เวลาตายของตัวเองนี่ที่ไม่ดีนะ ดีไหม เห็นนึกว่าพรุ่งนี้จะตายนี่หว่ากูแย่ แย่ไหม กลัวไหมพรุ่งนี้ตาย ฉันไม่กลัว เพราะวันพรุ่งนี้มันไม่มี ใช่ไหม เพราะไอ้แกนี่พรุ่งนี้จะตายเราสบายยิ้มได้ ยังไงไงมันก็ถึงได้วันนี้